ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมมานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาทำการรีวิวนะครับในส่วนของกิจกรรมใหม่ที่ได้เข้ามาในเกมของ Free Fire เรานะครับผมก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็เข้ามาในเกม Free Fire ได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะนะครับผมมานะครับเข้ามาใกล้สักพักหนึ่งแล้วล่ะครับแต่ว่าผมเพิ่งมารีวิวนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมก็คือกิจกรรมของกล่อง Sweet Summer นั่นเองนะครับผมมานะครับก็สำหรับรายละเอียดของกิจกรรมนี้นะครับผมก็คืออย่างนี้ครับผมคือกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะมาในรูปแบบของในการสุ่มกล่องนั่นแหละครับอ่าให้เราสุ่มกล่องนะครับแต่ว่าในการสุ่มกล่องนี้นะครับผมกิจกรรมนี้ก็จะมีระยะเวลาจำกัดนะครับผมก็ก็ไก่วันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับคือวันที่สิบแปดมิถุนายนเลยนะครับผมกิจกรรมบรรณาการจากสวรรค์นั่นเองนะครับผมหรือว่ากล่อง Sweet Summer นะครับนี่นะครับผมก็สำหรับของรางวัลภายในกล่องนะครับผมก็จะมีเสื้อผ้านะครับผมนี่ครับเป็นเสื้อผู้ชายครับผมมีกางเกงด้วยนะครับนี่นะครับมีรองเท้าด้วยนะครับรวมไปถึงมีหน้ากากด้วยนะครับผมนี่ครับผมแล้วก็มาดูของผู้หญิงกันบ้างครับนี่คือเสื้อของผู้หญิงนะครับนี่คือกางเกงของผู้หญิงครับผมนี่ นะครับมีรองเท้าด้วยนะครับผมรวมไปถึงเป็นหูหมาจิ้งจอกเนาะนะครับของผู้หญิงนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีเซตนี้ด้วยนะครับผมของผู้ชายนะครับเป็นแบบโล่นะครับ นี่เหมือนทหารอียิปต์นะครับโบราณเลยนะครับผมเซตสวยมากนะเซตนี้สวยมากๆนะครับผมนี่คือกางเกงผู้หญิงนะครับแล้วก็รองเท้านะครับผมรวมไปถึงมีเซต White Eagle ด้วยนะครับผมแล้วก็ Blue Phoenix นั่นเองนะครับผมจัดดีแคทนั่นแหละนะครับผมเซตนี้ผมอยากได้มากนะครับผมแล้วก็มีสิบโคเคนห้าโคเคนสองโคเคนแล้วก็หนึ่งโคเคนนะครับ ซึ่งสำหรับโคเคนเหล่านี้นะครับผมก็มีคุณค่านะครับผมคือเราสามารถนำโคเคนนะครับนำมาแลกได้นะครับผมคลิกตรงคำว่าแลกเปลี่ยนนะผมและหลังจากนั้นนะครับผมก็สามารถเลื่อนนะครับเลื่อนหาเลยนะครับว่าเราอยากจะแลกเปลี่ยนอะไรนะครับผมในส่วนนี้นะครับอย่างเช่นเซตนี้นะครับผมสองเซตนี้ใช้แปดสิบโคเคนในการแลกนะครับสองเซตนี้ใช้หกสิบโคเคนในการแลกนะครับแล้วก็สองเซตนี้นะครับผมจะใช้หนึ่งร้อยโคเคนในการแลกแต่ถ้าหากเราอยากได้คาเซตผู้ชายแล้วก็เซตผู้หญิงนะครับก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับใช้เพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบโคเคนในการแลกนะครับผมแล้วก็ยังมี skin หมาจิ้งจอกนะครับ มีชิ้นส่วนแห่งความทรงจำนะครับผมของตัวละครต่างๆนะครับแล้วก็มี skin ปีกสีดำนะครับผม skin สุนัขนะครับแล้วก็ skin ปีกสีขาวนั่นเองนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับอย่างที่คุณเห็นกันเลยนะครับว่าของในนี้ก็คือว่ามีอยู่หลากหลายอย่างด้วยกันเลยนะครับ อ่านี่ครับผมมาครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับครับผมสุ่มกี่ก่อนดีสิบก่อนดีไหมสองร้อยห้าสิบ diamond นะครับหรือว่าเอาเพิ่มดี เอานี่ดีครับสี่ร้อย diamond ดีไหมอยากได้ประหยัด diamond ผมไปหน่อยนึงแล้วกันนะครับสิบหกก่อนพอแล้วกันกิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้าผมกดสุ่มสิบหกก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะได้หรือเปล่านะครับประหยัด diamond ผมไปถึงเท่าไหร่นะเรียกว่าประหยัด diamond ไปคือประมาณ สามสิบ diamond เลยนะครับผมในส่วนนี้นะครับนี่มีโปรโมชั่นพิเศษกับเกณฑ์นักเก็ตลดราคาด้วยนะครับกับผมไม่สนใจครับมานะครับเดี๋ยวเราจะไปเปิดกล่องกันดีกว่าครับผมมาดูครับ ว่าจะดีสักเท่าไหร่นะครับผมเซตนี้เลยนะครับมาดูกันนะผมนี่ครับเซตดีแขกคือเซตที่ผมอยากได้ที่สุดนะในบรรดาทุกเซตเลยนะครับในก่อนนี้นะครับผมขอนะภาวนาก่อนเลยนะครับว่าผมขอเซตดีแขกได้ไหม กางเกงก็สวยนะ นี่อันนี้ก็สวยมากกางเกงนี้เป็นกางเกงแบบปีกขนนกนี่กางเกงนี้สวยมากนะครับสวยจริงๆครับก็สามารถใส่ได้แค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะครับส่วนนี้ก็เช่นเดียวกันนะผมสามารถใส่ได้แค่ผู้ชายเดียวครับผมเราสามารถดูได้เลยนะจะมีสัญลักษณ์สีฟ้าคือผู้ชายนะครับตอนนี้สีฟ้าผู้ชายครับกระถ้าเป็นสีแดงหรือว่าสีชมพูสีชมพูเนาะนะครับคือผู้หญิงนั่นแหละนะครับสีชมพูคือใส่ได้ผู้หญิงครับเซตนี้ก็ใส่ได้แค่ผู้ชายครับเซตนี้นะครับผมก็สามารถใส่ได้แค่ผู้ชายนะครับผมนี่ครับเป็นผู้ชายนะครับผู้หญิงไม่สามารถใส่ได้นะครับแล้วก็สามารถซ่อมหมวดแล้วก็เกาะได้เลยนะครับผมในส่วนของเซตนี้นะครับโอเคครับผมมาครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดีกว่าครับผมเปิดเราจะเปิดทีละสามกล่องแล้วกันนะครับมาดูกันครับสามกล่องแรกครับผม อ่าได้โคเคนมานะครับผมนี่ครับสามกล่องแรกผมได้โคเคนมานะครับเปิดต่อครับผมสามต่อครับไปครับสามกล่องนะครับ อ่าได้โคเคนมาอีกแล้วนะครับผมรอบนี้โคเคนออกรัวๆเลยนะครับได้แก่โคเคนนะครับมาครับไปต่อครับ เปิดทีละสองด้วยแล้วกันรอบนี้เปิดทีละสองนะครับเฮ้ย ได้สิบโคเคนมานะครับได้สิบโคเคนแห่งความทรงจำมาครับคุ้มแล้วนะได้สิบโคเคนมาแล้วนะคุ้มอยู่นะเปิดสองก่อนนะผม อ่านี่ก็แค่อย่าละโคเคนนะครับผมอย่าละโคเคนครับไปต่อครับ อ่านะครับได้สองโคเคนมากันหนึ่งโคเคนมารวมทั้งหมดก่อนนี้ผมได้สามโคเคนนะครับผมมูลค่าห้าสิบ diamond นะครับได้มาสามโคเคนนะครับเปิดต่อครับอีกสองกล่องครับ อ่านะครับได้มาสองโคเคนนะครับผมรอบนี้นะครับสองโคเคนนี่นะครับเปิดต่อ อ่านะครับได้มาอีกสองโคเคนนะครับผมรอบนี้นะครับผมเราก็ได้เปิดครบทุกกล่องแล้วนะครับหมดไปเท่าไหร่นะหมดไปสามร้อยเจ็ดสิบ diamond นะครับผมหมดไปสามร้อยเจ็ดสิบ diamond นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสามร้อยเจ็ดสิบ diamond ที่ผมหมดไปนะครับจะได้อะไรบ้างนะครับวิธีการเข้าไปดูอีกหนึ่งอย่างนะครับอีกหนึ่งวิธีก็คือคลิกที่รูปปฏิทินนะครับผมแล้วก็เลือกกิจกรรมครับผมแล้วก็มาดูอันนี้ง่ายนะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่ยี่สิบแปดโคเคนนะครับหมดไปสามร้อยเจ็ดสิบ diamond นะครับมียี่สิบแปดโคเคนนะครับ ยี่สิบแปดโคเคนผมสามารถแลก skin นี้นะ skin สุนัขจิ้งจอกนี่สามารถแลกได้นะแต่ว่า ถ้าผมอยากแลกในส่วนของ skin เหล่านี้นะครับอันนี้ของพวกนี้ นะครับผมก็จะต้องสุ่มเพิ่ม นะครับงบประมาณน่าจะหมดเยอะอยู่นะ ผมก็มาครับหมดเยอะอยู่ นะครับอันนี้คือมันเป็นความสามารถของกูเอก้านะครับผมลูกกูเอก้านี้นะ อันนี้อาวาโลนะครับผมอาวาโลความสามารถอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปดูตัวละครก่อนละกันผมแต่ได้แลกซิส่วนความทรงจำได้ถูกนะครับ อาวาโลครับ นี่ ดาชาคือสามารถลด damage ที่ได้รับเมื่อกดจากที่สูงนะฮะอาวาโลล่ะ อาวาโลเพิ่มความเสียหายจากอาวุธประเภทระเบิด หกเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มระยะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของแฮกคิดนะครับก็จะช่วยเมื่อสังหารแต่ได้รับ เอช พี สูงสุดเพิ่มขึ้นแปดนะครับสูงสุดที่สามสิบห้านะครับผมเมื่อเราคิวนะผมมองว่าลูกูเอกาความสามารถก็น่าสนใจอยู่นะ นะครับความสามารถของลูกูเอกาน่าสนใจอยู่นะ อันนี้เดี๋ยวผมแลกเป็น skin ชิบะดีไหมเซตชิบะพิเศษนะครับ ส่วนอันนี้ล่ะ เซตจิ้งจอกก่อนนภานะครับ นี่แลกเซตจิ้งจอกไปด้วยแล้วกันนะครับแลกไปเลยครับเซตจิ้งจอกนะครับ นี่ได้มาแล้วเซตจิ้งจอกนะครับได้มาแล้วครับ แล้วก็ที่เหลือผมก็จะแลกเป็นลูกุเอก้านะครับ ดีไหม เพราะมันไม่มีอะไรให้แลกแล้วล่ะ มันก็แลกได้แค่ลูกุเอก้าแหละครับ ตอนนี้นะครับลูกุเอก้าอย่างเดียวแล้ว นะครับ เปิดเลยครับได้มาแปดร้อยชิ้นนะครับแปดร้อยชิ้นส่วนเลยนะ อ่านะครับ เปิดต่อครับลูกุเอก้าครับ เปิดต่อครับ อุ้ยได้มาสี่ร้อยครับผมรอบนี้ได้มาสี่ร้อยนะครับ เปิดต่อครับ อ่าได้มาแปดสิบเอ็ดนะครับ รอบนี้ได้มาแค่แปดสิบเอ็ดน้อยมากนะครับได้มาแค่แปดสิบ เปิดต่อ ได้มาแปดสิบอีกแล้วนะครับ รอบนี้ก็แปดสิบรอบที่แล้วก็แปดสิบนะครับ รอบถัดไปครับ มาดูกันครับ เปิดนะแปดสิบโทเค็นนะครับ ผมรอบสุดท้ายครับ แปดสิบโทเค็นเช่นเดิมเลยนะครับ ผมรอบสุดท้ายก็แปดสิบโทเค็นนะ นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปอัปเกรดได้แล้วนะครับ ในส่วนของลูกูเอก้านี่อยู่อยู่อยู่ด้านบนเลย นี่นะครับ มาฮะอัปเกรดหน่อยแล้วกัน นี่เวลสองเวลสามครับ อ่าอัปเกรดเวลสามก็จะได้กดสัมภาระ airdrop มานะครับ ถ้าอัพคือเวลสี่ล่ะ เวลสี่จะก็ใช้โทเค็นเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ในส่วนนี้นะครับ อ่าไม่เป็นไรครับผมผมใช้ที่ส่วนความทรงจำผมไปนะ ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมเวลสี่ไปก่อน นะครับ ก็ เมื่อสังหารจะได้ เอช พี สูงสุดเพิ่มขึ้น สิบสี่ นะครับ แล้วก็ สามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง สามสิบห้า นะครับ ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ผมว่าความสามารถก็ค่อนข้างน่าสนใจนะนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะครับ ในส่วนนี้นะครับอ่ะนะครับผมก็ไปว่าค่ะเพื่อนๆนะครับ ผมชอบคลิปนี้ครับผมในการที่ผมได้มารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ